สวัสดีครับเพิร์ธนะครับรับบทเป็นเจมีไนน์ในเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
ที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเราจะเล่น
character เจมีไนน์เขาก็เป็นเจ้าของผับ
การเล่นตลกของเรา
ผับมันชื่อเจมีไนน์นะครับแล้วเขาก็จะเป็นตัวละครที่เป็นเจ้าชู้นะครับแต่คือเขาไม่มีคู่แต่ว่าเขาจะเป็นแบบ
มันจะเป็น
นึกถึงแบบเจ้าของผับเขาจะเป็นคนเจ้าชู้แบบคุยเก่งชอบกวนเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับคือจริงๆอ่ะเขาก็เป็นคนฝรั่งที่อยู่ไทยมานานแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ต่างจากตัวผมนะ
ความลน
เล่นเป็นตัวเองหมายถึงว่าสำเนียงอะไรอย่างนี้เป็นของตัวเองนะครับแต่ว่า character ไม่เหมือนตัวเพิร์ธเลยเพราะว่าจริงๆอ่ะผมจะเป็นคนนิ่งๆ
เพราะเราจะมีความลนรู้สึกว่า
ไม่พูดเยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้มันต้องแบบ ขยับร่างตัวเยอะเฮฮาคุยเก่งครับผมมันก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะหน่อยครับ
เราเลยรู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่ง
ต้องเคาะสนิมเยอะขนาดไหนเอ่ย
เยอะขนาดไหน
ซี
ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรารับตัวรับเล่นตัวละครที่คล้ายๆตัวเองอาจจะไม่รู้สึกว่าต้องเคาะเยอะขนาดนั้นอ่ะแต่พออันนี้มันแตกต่างแบบ พลิกตัว180องศามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักด้วยนะครับเรื่อง คำพูดเรื่อง ทัศนคติอะไรอย่างนี้ของตัวละครมันไม่เหมือนกันเลยก็เลยต้องแบบไปทำการบ้านเยอะครับ
รูปแบบของการทำงาน
เราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตอนที่ผมกลับไปถ่าย pilot ของนิ่งเฮียนะครับมีแค่ฉากเดียวโอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยคือก่อนที่เข้าฉากรู้สึกว่าฉากเดียวบทพูดไม่เยอะน่าจะสบายเลยแต่พอเข้าเสร็จแล้วใจเต้นแรงพูดไม่ชัดจำบทไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
สิ่งที่กลัวที่สุดคือ
ใช่ครับแต่ว่าก็ทำได้อยู่แล้วนะครับก็มีเวลาเตรียมตัวให้พร้อมก็น่าจะทำได้แบบ smooth ครับ
วันนั้นที่ถ่าย pilot กี่
ขนาดถ่าย pilot
ฉากเดียวกี่ take
ขนาดถ่าย pilot อะ มันมีอยู่ซีนหนึ่ง
ไม่เยอะนะครับเพราะว่า <laughs> เวลามันน้อยก็ต้องไปถ่ายฉากต่อไปนะครับแต่น่าจะรวมทั้งหมดก็ไม่เกินแบบ3-4 take ทีละมุมนะ3มุม <laughs> ครับ
ผมรู้สึกว่าโอเค
จากเรื่อง
อาจจะไม่ใช่หม่ำจ๊กมกแต่ก็รู้สึกว่าบางที
ใช่ครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวไปถ่าย KinnPorsche ด้วยนะครับผมกลับไปเล่น KinnPorsche อีกครั้งหนึ่งนะครับรับบทใหม่แต่ว่ายังพูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปิดตัว แต่ก็มันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ ไม่เหมือนผมอีก บทหนึ่งนะครับ
เขามีซ้อมก่อนแบบซีมันลองซ้อมมาแบบไหน
ผมกลัวครับ ผมกลัว <laughs> ผมไม่อยาก spoil ครับ
ไม่เป็นไรงั้นถามถึงเรื่องหนึ่ง
คือแบบจุกจิกอะ
เป็นกระแสที่ดีมากเลย
จะชิม
Y Destiny เนาะ
อ๋อครับผม Y Destiny ครับ
เป็นอะไรที่
กับบทเรื่องนั้น
ถือว่าได้เอาคืนถือว่ามันได้เอาคืน
อือฮึ
ก็สะสม
แล้วก็ My Engineer ด้วย
ครับ
ว่ามันจะเป็นอีกความสนุกหนึ่ง
ต่าง
ที่ไม่ได้เห็น character แบบนี้ มานานมากๆแล้วด้วยเนาะก็คาดว่า
คือผมจะบอกว่าคือรามใน My Engineer คือจริงๆอะเขาก็นิ่งพูดน้อยตัวผมอะถ้าสมมติว่าสนิทกันแล้วผมพูดเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวรามมันอยู่ในเราแค่ต้องดึงออกมา คือมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่ว่ามันก็แค่แบบขยายออกมาให้มันใหญ่ขึ้นแต่ว่าเจมีไนน์ที่กำลังจะเล่นในเรื่องนี้อะคือแตกต่างแบบ100%อย่างเช่นในชีวิตปกติผมจะใช้คำว่าผมอะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยที่เราเป็นคนฝรั่งเราไม่อยากพูดอะไรที่ไม่สุภาพคืออยากฟังเป็นคนสุภาพพูดจาดีอะไรอย่างนี้แต่พอมารับบทนี้ผมต้องเริ่มใช้คำว่ากูมึงขนาดผมคุยกับเพื่อนเพื่อนแบบในไทยที่สนิทที่สุดกูมึงไม่พูดเลย เออจะแบบเราเออถ้าสมมติว่าแบบ ไม่สุภาพที่สุดก็จะมีเราอะไรอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ต้องเริ่มแบบชินกับใช้คำว่ากูมึงบ้างครับผมเรานอกจากนั้นก็จะมีแบบ คำศัพท์ที่ปิดท้ายประโยคเอออะไรใช่ปะหรือว่าแบบไม่ละอะไรอย่างเงี้ยที่ปกติผมไม่พูดจะพูดแบบไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อักขระต่างๆให้เราชัดอะไรเงี้ย
เท่ากับว่าทั้งสามสี่เรื่องที่เราได้รับมาก็คือ
ก็ฝึก แล้วหลังจากผมเรียนคอร์ส
character ต่างกันหมดเลยเรา
ใช่โชคดีมากๆที่แบบ character แตกต่างหมดเลยคือ
นี้เรื่องเล่าเช้านี้
ผมไม่ได้ว่าใครที่แบบรับบทซ้ำๆไปแต่ผมแค่รู้สึกว่าในอาชีพนี้ที่เราเป็นนักแสดงมันสนุกที่เราสามารถรับบทหลายแบบคือเล่นเล่นซ้ำๆมันก็แบบดีที่แบบเราสามารถแบบ ทำให้มันออกมาดีที่สุดทุกครั้งที่เราเล่นบทเดิมแต่พอเรารับบทที่ไม่เหมือนแบบบทเก่าที่เราเคยเล่นมันก็จะเป็นแบบ challenge เป็นท้าทายสำหรับตัวเองแล้วก็ทำให้แบบ skill ในการแสดงมันแบบดีขึ้นเยอะๆนะครับ
ไป
แล้วถ้ามีโอกาสเลือกบทหนึ่งเราอยากเล่นบทอะไรเลย
จากนั้นคำศัพท์จะไม่ยากมาก ข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่มจะสไตล์เล่าเรื่องเห็นภาพเราก็สไตล์เล่าเรื่องข่าวเย็นก็จะเป็นสไตล์
<laughs> พี่รู้จักมาเวลใช่ไหมครับ
ทางการมาก
อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในโลกของมาเวลครับ
ทุกคำพูด
อืม
ซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนที่เราชอบสุดคะ
อย่าง น้ำท่วม
คือปัญหาก็คือผมชอบสไปเดอร์แมนแต่เขามีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอันนั้นอ่ะข้ามไปก่อน
ไม่ว่าจะข่าวไหน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ผมรู้สึกว่า
ใครที่ยังไม่มีใครเล่น <laughs> เอาเลยครับ <laughs> ใช่ครับ
เคยมาเจอหน้างานตกใจ แต่ถ้าเราฝึกมาเรื่อย
ครับ
มาเจอหน้างาน
อ่างั้นมาพูดถึง My Engineer นิดนึงถึงไหนแล้วคะ
ผมเลยรู้สึกว่านี่ก็เป็น
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนแบบpre-production นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับไปถ่ายน่าจะประมาณช่วงต้นปีหน้านะครับแล้วก็ on air
พอเรามาอ่าน
ปีหน้ายังบอกช่วงเวลาไม่ได้ครับ
ทำไมเราทำกับ
แสดงว่าปีหน้านี้จะได้เห็นเราในหลายๆเรื่องเลย
และหลายๆคนรู้สึกว่าเอ้ย เหมาะกับลุคเราด้วย
หวังว่านะครับหวังว่าจะได้เห็นในหลายๆเรื่องครับอาจจะโดนตัดออกไม่รู้ครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ตัดออกครับครับ
งั้นฝากติดตามเรา
ครับผมครับผมก็ฝากติดตามเรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อด้วยนะครับ on air ปี 2022 ทางช่องทาง WeTV ด้วยนะครับดูฟรีได้นะครับโหลดมาดูฟรีได้เลยนะครับไม่ต้องจ่ายสักบาทสักสตางค์หนึ่งนะครับ
อื่นๆด้วยฝากติดตาม
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็จะมีเรื่องคินพอด้วยนะครับอันนี้ผมยังบอกไม่ได้ว่ามันจะ on air ช่วงเมื่อไหร่นะครับแต่ปีหน้าแน่นอนครับผม